วันนี้เลี้ยงอาจารย์ด้วย หัวหมูเว้ยไม่ใช่ <laughs> มื้อเช้าเลี้ยงด้วยหูหมู มื้อนี้เลี้ยงด้วยสันในบ่
สันในหมู
สันในหมู
ครับพี่น้องบางคนอาจจะ เนื้อหมูมันบ่ตากินดิบดอกก็กินโลด เพราะว่า
บนของพ่อของแม่
ก็คือเคยกินมาสั่น
เออเพชรพินทองพากิน
เพชรพินทองพากิน
ให้พ่อนิ่งน้อง อาจารย์ใหญ่
เออบ่ไหวใหญ่
อาจารย์ใหญ่นี่เรามักคักเด้
เมื่ออยากกินดิบบ่กินนั่น
บ่กินเนื้องัว
บ่กินเนื้องัวต้องกินซี่ครับ แต่สมเฮากินดอก
สมหมูกินกะดิบคือเก่า
แม่น
มีค่าส่ำเก่า
มีค่าส่ำกันครับพี่น้อง อันนี้จะนัวดีเด้
จริงๆแล้วกินเนื้อหมูนี่มันสิบ่คาวเด้
บ่คาว แต่ลางคนอาจสิย้านแนวนั้นแนวนี้นะ บ่ต้องย้านดอก
อันตรายมันอันตรายหมดส่ำกัน เนื้อหยังส่ำกัน
เพราะว่าปกติแล้วก็สิมักกินดิบครับ อาจารย์คมก็สิมักกินดิบ บ่ว่าสิเป็นหมูดิบ หรือว่าเอี้ยนดิบนะครับ
เอี้ยนดิบก็กิน
เอี้ยนดิบก็กินอยู่
กินคากดิบ
กินคากดิบ
ขี้โกดิบ เมียดิบ
วันวาเลนไทน์ก็บ่ได้หยังนำหมู่ดอกพี่น้อง วันนี้กลับบ้านอยู่
กลับไปก็เอาดอกกุหลาบอยู่ทางหลังบ้านเด้ ที่เพิ่นปลูกไว้เนี่ยเอาให้เราแหน่ คือเคยให้แล้ว
ปีกายเอาให้แล้ว ปีนี้เอาให้ดอกจาน เอาดอกจาน
โอ้โห
กับโป่ง
ปีกายเอาให้เรา เราเฮ็ดจั่งใด เราดีใจคัก ดอกอยู่หลังบ้าน
เสียงไปจั่งซี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวย่างไปถามเนาะ
เสียงทางหลังคือผมมื้อเช้า
เสียงทางหลังแม่น ถามว่าเจ้าจำได้บ่มื้อนี้ เจ้ามื้อนี้วันที่อะไรนะ เพิ่นเหลียวมาเบิ่งหน้าเฮา เพิ่นว่ายังสิจำบ่ได้ แม่นหยัง วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่ 14 ตัวเป็นหยัง นั่นล่ะ 14 ละวันหยัง
เออ
โอ้ย นี่มาบอกอยู่นี่ คนสิไปเฮ็ดเวียกมานะ เพิ่นว่า
เอ
ไปมาก็เลยย่างไปลัดหน้าเพิ่นนะ ย่างลัดหน้า
ย่างไปลัดหน้าจ๊ะเอ๋
ดอกกุหลาบมันสี่ห้าดอกนี่ละ ดอกน้อยๆ ดอกจุ่มๆ นี่ดอก
เออ กำลังงาม
เอา ข่อยเอาดอกกุหลาบมาให้เจ้าหั่นดอก
เออ ดีใจหัวยุ่มโลด
เพิ่นเหลียวเบิ่งอยู่
เออ
เลยจับมา เจ้ามาแต่ไสนี่เพิ่นนะ
เออ เจ้าไปซื้อบ่ว่าติ
วันวาเลนไทน์ข่อยเอาดอกกุหลาบมาให้เจ้า เจ้ามาแต่ไสนี่
โอ้ โรแมนติกเนาะ
เก็บอยู่สวนหลังบ้านนั่นเลยวาจั่งซี้
เออ
หากินใส่มึงเอ้ย ดอกกุหลาบคนกำลังจ่อดอกพุ่นนะ
<laughs> แทนที่เขาสิดีใจ โอ้
ปีก่อนบ่แบบนั้นเด้อที่นี่สิบอกฟังกัน
เออ ปีก่อนเป็นไง
ปีก่อนนี่ ปีมัดปี 60 นี่ คือแบบคล้ายๆ ว่าตะกี้ฮักกันใหม่ๆ เนาะ มันก็หวานฉ่ำอยู่เด้
ฮักกันใหม่ๆ ฮักกันกับอ้าย บ่มีอิหยัง
ว่าตะกี้พ่ออยากร้องเพลงหมดละ สวยกันจริงนะน้อง ใส่ทองกันสิมาท่วมแขน นี่หรือแฟนของสุรพล แต่ละคนละหน้ามนเสียจัง
เพลงร้องจีบเรา
นั่งกันเป็นแถวแถว กินข้าวกันมาแล้วหรือยัง อย่ามัวแต่ฟังพระเอกเขาร้อง เดี๋ยวนวลน้องก็จะนั่งเป็นลม สวยกันจริงนะน้อง
โอ้ย เพลงแม่เนาะ
เขายังต้องแอบชม คิ้วโก่งดังวงพระจันทร์ เธอกันมันหรือมันจึงได้กลม บัดทีนี้มากอดเพิ่น กอดเพิ่นปั๊บ บัดทีนี้เพิ่นเอาแก้มเพิ่นมาแนบใส่เอิกซ้ายเฮาเด้
พู้นล่ะ
บัดทีนี้เอามือลูบหัวเพิ่น บัดทีนี้
ลูบหัว
พอแต่ลูบหัวเพิ่น
แล้วดีใจแล้วหมูบใส่
บ่แล้ว แล้วก็เงยหน้าใส่เฮา
แหงนหน้าขึ้นมา ขอบคุณเด้อ
เงยหน้า เงยหน้าลงคือกัน เกือบมันปากตำกันยังว่าเพิ่นยิ้ม
โอ้ ยิ้ม
มันคือสิมีความสุขหลายนะ
มีความสุข
บัดทีนี้ปีก่อนที่เว้าฟังล่ะ ก็เลยว่า วันวาเลนไทน์นี่กูมาคิดพ้อตอนกูร้องเพลงจีบเพิ่นเด้เนาะ ก็เลยมา กูสิร้องแบบเฮ็ดแบบเก่าเบิ่งนะ เพิ่นนั่งล้างถ้วยอยู่บัดทีนี้
สิร้องเพลงจีบ
บ่ร้อง บัดทีนี้ย่างออกไป
เออ
เออ ย่างออกไปก็เลยเอามือไปลูบหัวเพิ่น
ลูบหัว
ลูบหัวเพิ่น คือว่าเพิ่นสิหันขึ้นมายิ้มอีกนะ
สิหันขึ้นมายิ้มใส่ สิจูบปากอีนี่จักบาทวะติ
เออ ในใจเด้ตัวนี้ พอแต่หันขึ้นมาเท่านั้นแล้ว
เออ เขาก็ยิ้มย้วยใส่เลย
บ่แล้ว
แน่
มึงมาเล่นหัวแม่อยู่นี่เด้อ
เหมือนบ่คือเก่าตัวนี้
บ่คือเก่า
โอ้ย
คนเฮาบ่คือเก่าเด้
เออ
แต่จีบกันใหม่ๆ นี่โทรหากันนี่ นั่น อ๋อเหรอ
ฮัลโหล
อ๋อเหรอ ตัวเองอยู่ที่ไหน
พู้นล่ะ
เด้
ตัวเอง
เออ
ซุมื้อนี่เด้
เจ้าอยู่ไส เออ อยู่บ้านสายัณห์นี่ล่ะ เดี๋ยวกลับไปแล้ว
เออ
เจ้าสิมาบ่มื้อนี้
นั่น สิกินบ่ข้าว เออ เออ
บ่มาสิบ่ได้มาเข้าไว้นะเออ
นั่น
โอ้ แสดงว่ามันสิบ่มาเข้าเพียกูเลยตัวเมีย
<laughs>
จังซั่น
ตั้งแต่กี้นี่โดนปานใดกะทา
ว้าย โดนปานใดกะทา ทากินพร้อมผัว
เออ คันผัวบ่กินก็บ่กิน
ธรรมดาประเพณีไทยเฮาเนาะ เออ เพิ่นบอกว่า ยามกินข้าวผัวแพงกินก่อน
นั่น
เหลือแต่ก้างนางน้องค่อยกิน
เออ
แต่นี่ไว้บ่ขาดบ่ถามหมู่จักเทื่อ
เป็นไดครับ
เพิ่นเป็นคนเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าลุงกับป้าไปกินข้าวอยู่หั่น กินข้าว
เราเป็นคนเฮ็ดกับข้าวสู่อ้ายสู่ชายกิน
แม่น สู่พี่เขยสู่พี่สาวเพิ่นกิน แล้วกะโดนๆ กะลูกชายกะไปเทื่อนึง มันกะบ่ใคร่กินดอก เพราะว่า บอกเลยว่ายามเฮ็ดกับข้าวนี่บอกว่าผู้เฒ่าเพิ่นสอนไว้เนาะ ยามกินข้าวผัวแพงกินก่อน เหลือแต่ก้างนางน้องค่อยกิน
ซุมื้อนี่เด้
ซุมื้อเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ตักกินตอนก่อน
เออ
ก็จงผักไว้ใส่ผัว
<laughs> ซุมื้อนี่มีแต่นางน้องกินก่อน
นางน้องกินก่อน
เออ
มันหลายอย่างตั๊ว
โอ้
มันหลายอย่าง มันเปลี่ยนไป คนเฮามันเปลี่ยนไปเด้
อีนางกำลังซอยผักซอยหยังอยู่ทางฝั่งนั่นคือกันเด้ นั่น ยามนอนอยากให้เฮาลูบผมเพิ่นนอน
โอ้ยเนาะ
ให้หอมหน้าผาก ฝันดีนะที่รัก ให้เฮาว่าจั่งซี้ซุมื้อเด้
เว้า
แต่ใหม่ๆ ซุมื้อนี่มึงมาบายหัวแม่มึงหยังพุ้นนี่
นั่นล่ะ
มันสิเป็นจั่งซั้นบ่นี่
เป็นซั่น เป็นซั่น
บ่ เราบ่ทันว่าดอกว่าตอนนี้
เออ เป็นซั่น
แต่ต่อไปถึงสิว่าคือกันบุ
เออ แม่น เออ ตะกี้นี่ ห้วย มักกันได้ไหมกับหวานจ้อยเหมือนกัน
บ่
ฮักกันใหม่ๆ ฮักกันกับอ้าย บ่เคยว่าหยัง ต้องให้สายัณห์ร้องฟัง ฟังกับเพลงนี้
อัลบั้มเพลงชุดแรก
ชุดแรกครับ
แรกๆ อีหลี
บางคนอาจสิสงสัยครับว่า สายัณห์ วันรุ่งนี่ร้องเพลงชุดแรกเพลงหยังครับ ผมสิบอกพี่น้องฟัง
นี่ล่ะ
ชุดแรกนี่ครับ โอ้ย ผู้ใดไลน์มาเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ เอา ก็แล้วแต่เขา
แฟนคลับ แฟนคลับ
เอา แฟนคลับครับ ขอบคุณหลาย
เนี่ย มาอีกแล้ว
อันนี้ฮู้อยู่แฟนคลับ เพิ่นนั่นไลน์มาหานี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ไปคอมเมนต์ในช่องยูทูบเด้
คอมเมนต์ในไลน์
เพิ่นคอมเมนต์ในไลน์ แล้วก็มีอ้ายหนึ่ง แล้วก็มามื้อละ 28 ข้อความ อ้ายสกลวิทย์
สกลวิทย์
เออ อันนี้เราก็ส่งตั้งแต่รูปเมียน้อย ส่งรูปเมียหลวง
เป็นซั่น
ส่งมาให้เบิ่ง
แล้วความสามารถหลายเด้
เออ อาจารย์ คมเมียอ้ายเมียน้อยเมียใหญ่ แต่อ้ายก็เอิ้นเมียคือกันหมดนะว่า
มีให้สิทธิ์ส่ำกัน
แม่น ให้สิทธิ์ส่ำกัน
เนี่ย คือบ่เอาโฮมกันโลด
คันเจ้าเก่งแท้ เจ้าลองตุ้มมันใส่กันจักห้าหกคนมึงหั่นดอก
<laughs> อ้ายเอ๋ยว่าติ
อ้ายเอ๋ยเนาะ มันสิเป็นจังไดนะ
เจ้าอยากรู้นรกมีจริง
แม่น นรกมีจริงนะครับ คันว่าไปแล้วครับ ผู้ชายนี่หยิกหัวใดมันก็บ่ผิดดอก
นั่น
มันบ่ผิดดอกครับ
มันเป็นหยัง
มันก็แอบมีอยู่ซุคนนั่นล่ะ
สาบานได้บ่ติ
แม่น ผู้ใดกล้าสาบานบ่นะครับ มันมีซุคนนั่นล่ะ แต่ว่าก็คือเฮากะ
สุดท้ายก็ฮักเมีย
เว้าความจริง
เออ นี่คือความจริงจากลูกผู้ชาย
ความจริงจากลูกผู้ชาย
ชายชาติทหาร
แม่น บอกแบบชายชาติทหารเลยครับ
โอ้โห
คือบอกเลยว่า มันมีสุคนล่ะ คือจั่งไอ้ฝนมันก็คิดว่า สายัณห์ผัวมันนี่
เออ
บ่มี
บ่มีพิษมีภัย
บ่มีพิษมีภัย
เสย
อาจจะคิดว่าผัวบ่หล่อ
เออ บ่มีไผญาติ
มักดอกที่ ที่ไหนได้ คิดผิด
โอ้ยเนาะ งูมากัดข่อยแล้วอันนี้
คิดผิด
งูมาตอดข่อยแล้ว
คิดผิดครับ แต่ว่าอยากสอนมันอยู่
จังเอาโชคนี่นี่
โชคนี่
คนหล่อๆ สิไว้ใจได้บ่
มันหล่อๆ เด้โชคนี่ แต่ว่ามันแบบคล้ายๆ มันก็
ขี่เบนซ์เด้
ขี่เบนซ์หล่อ
เออ ภูมิฐานเด้
ภาพนี่ก็คือว่า ดูคือจังเป็นคนโสดตลอดเด้
เออ วางตัวไว้
วางตัวไว้
มีเมียแล้ว
ห่วย มันแปดคนพุ่นวะ
เมียมันนะ
เออ
เอาโชคนี่นะ
เออ
โอ้ย ผมบ่ฮู้ว่าหลายปานนั้น ผมฮู้วางสองสามคน
บ่อยากเว้าพื้นดอก เดี๋ยวให้เว้าพื้นนักร้องซะ เว้าพื้นเมียซะ มันเป็นสิ่งที่บ่ดีปานใด
วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์พุ่นนะ วันวาเลนไทน์ เว้าพื้นเมียมันสิบ่ดีนะครับ เพราะมันสิบ่ถืกเลขบ่หยังดอกพี่น้อง เว้าพื้นนักร้องก่อน
เออ นักร้อง
นักร้องคันดังขึ้นมาแน่ก็ว่าของคักเติบเด้
คักเติบ
เคยไปเจอนักจัดรายการแต่ก่อนเนี่ย
เออ
พ้อกัน หวัดดีครับอาจารย์ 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 จักผู้ใดเป็นอาจารย์แท้เดี๋ยวนี้
เออ
อาจารย์ครับ อาจารย์จำผมได้บ่ ผมอยู่ 95 ผมอยู่ 87 ผมอยู่ 03 ว่าไปเด้ จักอยู่ไสแล้ว
จะขึ้นใดต่อขึ้นใด
บัดนี้ก็เคยไปพ้อไอ้นักร้องคนหนึ่ง แต่พ้อนักร้องคนหนึ่ง ไปถามมัน มันเป็นหมอลำซิ่ง บ่อยากเอ่ยชื่อมันดอก พี่น้องครับ มาถามเนี่ย งวดนั้นมันไปกับเจ้าหั่นบ่ ที่ไปถามนะ เออ ไปกับยันครับ ไปถามก็เลย มันก็ หวัดดีครับอาจารย์ โอ้ย บ่ได้พ้ออาจารย์หลายปีแล้ว
อยู่เสียงเราแหบ แล้วสิงานหลายเด่นเนาะ
อาจารย์ยังรูปหล่ออยู่คือเก่าอยู่เนาะครับ ว่านะ
เออ
โอ้ล่ะ คือเสียงเป็นซี่ โอ้ย อาจารย์ เดี๋ยวนี้ผมงานหลายครับ งานหลายครับ ผมเล่นเทื่อละสองสามงานครับ แล่น
คืนหนึ่งสามสี่เวที
แม่น มันว่า แล่นจากโคราช ลงจากโคราชไปเล่นอยู่นครพนม ออกจากนครพนมไปเล่นอยู่พุ่น อันไชยบุรี
โว้ว
หายมันตัวกูคักแท้เนาะ ในใจก็เลยถามอายันว่า อายันมันเป็นไง มันงานหลายบ่นะ อายันก็เลยบอกว่า มันสิแตกเหล้านั่นแหล้ว
<laughs> สิแตกเหล้าสอดแจ้ง
ลางคนคือกันเด้ อันนั้นของร้องเพลงมาถึงคีย์นี่นักร้องเนี่ย เออ มาเล่นปั๊บ ครับ ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทั้งหลายครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้มาทำการแสดงอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร
เออ
แม่มึงเอ้ย หั่นดอก คือในใจ กูไป <laughs> กูมาตั้งแต่บ้านเกิดกู มื้อวานนี่กูบ่เห็นมึงเล่นเลยหั่นดอก
<laughs>
อันนี้ก็คือวางไว้มันโต แล้วการเป็นคนดังครับพี่น้อง มันต้องหัดมีแนวย้านเด้ เคยสังเกตบ่
ต้องย้านซะก่อน
ต้องย้านไว้ก่อนเด้ จั่งสายัณห์นี่เป็นคนดังนี่ก็ต้องหัดย้านไว้คือกันเด้
ย้านคือกันครับ
เขาอาจจะไปสัมภาษณ์อยู่ช่องใดช่องหนึ่งในทีวีเนาะ อาจจะว่า คุณสายัณห์กลัวอะไร พี่สายัณห์คะ เดี๋ยวหนูขอถามหน่อยครับ พี่สายัณห์กลัวอะไรมากที่สุดคะ คือหาแนวย้านไว้เลยเจ้า
บ่ได้คิดยาก
เออ เพราะย้านอยู่แล้ว ย้านหยัง
ย้านเมีย
เออ ย้านเมียนี่ตอบตรงๆเลย จัง แต่ว่าหันเว้าไปแล้วเนาะ เด็กน้อยสองคนน่ะ มันก็ เฮาจะเว้าแฮงเถาะ คือกะ ความอยากเป็นนักร้องของมันเนาะไอ้ฝนใกล้ดาวเนาะ แต่ว่าอันนี้อาจารย์
มันอยากเป็น
อาจารย์คมก็อยู่วงการเพลงนี่ครับพี่น้องมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541ครับขันบอกไปแล้วแล้วปีพ.ศ. 2531เป็นการแต่งเพลงครั้งแรกให้นักร้องเมืองเหนือร้องนั่นคือวาสนาสุขสวรรค์ครับอยู่วงการมาโดนแล้วเด้
ลูกศิษย์คนแรก
พอสิฮู้อยู่ได้ว่า ผู้ใดมีแววหรือบ่มีแวว แต่ว่าก็บ่อยากเว้าให้มันได้ยิน อย่ามันเสียใจ แต่ว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่
เมาโลดมันบ่หูหนวกดอก
มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่เพราะว่าหยังบัดนี้เพราะว่าต้องฝึกฝนแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเฉพาะไอ้ฝนนี่ให้มันเลี้ยงลูกดีแล้ว
เขาว่า
โดนๆก็จังให้มันไปน้ำเทื่อนึงเพราะบางงานนี่ถ้าให้มันไปน้ำบ่ได้เด้
โอ้
มันสิเสียแฟนคลับเฮา
บ่
เพราะหยังว่าติ คือบางครั้งนี่ ลางเที่ยนี่คนรอดคนมักเฮานี่บ่ได้มักเจ้าร้องเพลงกินฮอดพ่อแม่บ่ได้มักเจ้าร้องเพลงสายเดียวสายสินยาสีปอกสีฟันเด้แต่เขามักคมรอเฮา
หน้าตามันได้
หน้าตามันได้
โอ้
มิฉะนั้นนี่ก็คือว่า
แย่นเมียไปหวง
คันไปปั๊บคันเกิดว่าแฟนคลับเขาลงมาถ่ายรูปนำ
พอแล้วลุงพอละพอละ
งานว่าแล้วแต่มันสิเป็นสิ่งหยังวะ
พอละพอละพอละ
หวงผัวเสียเด้นี่
หวงผัว จังสิหวงไปหยังเนาะ
ยามมื้อแลงมาอะตินตินตินเด้อบริตินติดว่าซั่น
มันบ่เบิดเป็นดอกอีหล่าเอ้ย
มันว่าใกล้สิหมดแล้วว่าซั่น เหลือหน่อยๆนึงว่าซั่น
มันบ่รบกวนคืออายุเด้
โอ้โห
แนวหมู่นี่
เอาเลยเอาเลยพอละ
ดาวดาวมันนี่ดาว ดาวมันนี่เฮาลง มันนี่รู้สึกว่าเริ่มลาแล้วมั้ย
คือกำลังคืนฮอด
มันนี่มันนั่งใกล้ๆจังหน่อย
กำลังคืนฮอดบ้าน
มันนั่งใกล้ๆจังหน่อยเบิ่งนั่นน่ะผู้ใดเขาคือว่าดาวสวยแท้
อาจสิ มีผู้บ่าวอยู่บ้านก็ได้ อาจสิขึ้นฮอดผู้บ่าวผู้บ่าวเอฟซีก็
คนขนาดนี้พี่น้องครับคันบ่มีผู้บ่าวก็ถือว่า บ่มีบุญ
นี่นะเป็นคนบาปบ่
เพราะว่าอีหลานี่คือดาวนี่เป็นคนเป็นผู้หญิงที่ผิวขาว มันได้เปรียบคนผิวดำเด้
นี่นะ
คนผิวขาวนี่
ต้องขาวไว้ก่อน
แม่นต้องขาวไว้ก่อน ถือว่าแพงเอาขาวไว้ก่อน
โอ้ย
<laughs> เขาจะว่าถือว่าแพงเอาแดงไว้ก่อนเอาว่ามาที่เดี๋ยวให้อาจารย์ถามเนี่ย อีหลาถามตรงๆเลยอีหลามีผู้บ่าวว่าเอา มีบ่ตอบตรงๆไม่ต้องอยากอายอาจารย์ดอก เพราะว่าบ่มีคนเบิ่งพอสามคนดอกคลิปนี้
คันมีก็สิได้มาบ่
นั่น
นี่ล่ะ
นี่คือเขาตอบตรงเลย
เขาตอบตรงว่าคันนี้ก็คือสิบ่ได้มาหมายถึงว่าบ้านเพิ่นอยู่ชัยยาบุรีภาคเหนือของภาคเหนือของประเทศลาวเนาะ
แม่น
มาที่นี่เพิ่นบอกว่าผู้บ่าวเพิ่นบ่ทันได้มี มาที่มันเป็นสิ
สิมีผู้ตาบอดมาหักน้องดาวบ่น้อว่าซั่น
คนมาขอเบอร์ น้องดาวนำอาจารย์นี่ขอหลายหลายคนถึงคอมเมนต์เข้ามา แล้วบัดที่นี่ก็
สิบอกเบอร์ได้บ่ บ่คือจังได
บ่ขี้คร้านตอบ
บ่
ก็เลยว่าพูดไปขอนำไอ้ยัน ทีมบอยไปขอนำยันไอ้ยันก็สิมาใส่เฮาอีก
ผมก็ให้ไปแล้วเด้
บ่
เออ เบอร์ 084-420-2784
เออเพิ่นไปกันนั่นอยู่น่ะโอ้ยมันเดียงเถอะ เออบัดที่อีหลาบอกเบอร์รวดไปมันสิได้สบายใจอาจารย์บอกเบอร์เพิ่นรวด
มีบ่
จดทันมีบ่
ซื้อแล้ว
เบอร์มีอยู่แต่ว่าบ่ชื่อ
เนอะเออเอา
เบอร์มีอยู่ของบ่จื้อ บ่จื้อ
หมายความว่าไงบ่
จำบ่ได้
เบอร์มีจำบ่ได้ โอ้เบอร์มีจำบ่ได้ได้โทรศัพท์ไหม
ได้เฮาก็ได้โทรศัพท์
เดี๋ยวนี้ครับน้องดาวนี่มีโทรศัพท์เป็นของกับของแล้วครับพี่น้องครับ
ยาสีฟันแต่ว่า
ยาสีฟันแปรงสีฟันก็มีเป็นของของไป
บ่แล้วใส่กับเฮงๆอยู่ <laughs> แต่ก่อนใส่น้ำกันกับอาเก๋
เออโอ้ยเออบ่เรียกบักเก๋เนาะ
<laughs>
บ่เรียกเก๋บ่เสียเถอะมื้อเช้าจังได้มาบอกว่าอ้ายพาข่อยไปจัดฟันเนี่ยมัน
โอ้ย
มันคิดจังได
พาผมพาไปแล้วเที่ยหนึง
ผีหน้าพานเว้าว่าเนี่ย
ผมพาไปแล้วเที่ยหนึง ไปใส่ได้3 มื้อเอาออก
พี่น้องครับบางคนนี่ครับนี่คือเนื้อนะครับ แต่ว่าไอ้แอดดี้มันสิบ่มักกินมาไหนเด้เพราะมันเป็นเนื้อหมูอีหล่าก็จะกินเถอะเพราะว่ามันบ่ดีอันมาที่นี่ลางคนถามมาว่าเอาแขวใส่หยังสำหรับแอดดี้อันนี้ผมบอกพี่น้องได้ว่าแอดดี้จะบ่มีแขวแต่สิเลือดไว้เลือดไว้แต่พอแต่ตัวย่างคือมันเสียออกมาเอียงคือควายเอียงงาน
<laughs> คือคนแบบนี้หนึ่งรูขุมขนเขาไม่มี คนประเภทนี้ รูขุมขนบ่มีนี่คันฮ้อนก็ฮ้อนคัก
ฮ้อนคัก
คันหนาวก็หนาวคัก สังเกตมื้อเช้ามันเอาบักหอยไปนั่น
พี่หลายมีรูขุมขนบ่หมายถึงว่าน้ำผิวกายเนี่ย
มันก็มีนั่นล่ะ
เออมีนั่นล่ะแต่ว่าแอดดี้บ่มีถ้ามันฮ้อนมันสิถือมันสิเอา
มันสิฮ้อนคัก
เอาสิเอาอันผ้า
เอาผ้าเอาเสื้อไปจุ่มน้ำมาเช็ด
ตลอดเลย
นี่แหละคือกินบักหอยกินเป็นหน่วยคาบเข้าไปคือเป็ดนี่มันสิเผาผลาญดี
อีหลาที่ ให้อีหลามักแอดดี้ก็เพราะว่าย่านขี้ข้านเสียตัวให้มันหนาฮ้อน
บ่แล้วตีนถีบลงน้ำนู่น
ครับพี่น้องนี่คือน้องดาวนะครับ แต่ส่วนทั้งคุณมันเห็นอหย่างนู้
เฮ็ดแนวกินอย่างเดียว
เออเห็นนั่นกินอย่างเดียว
เออเป็นบ้าเด็กๆตี 2ตี 3ลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินได้นั่นน่ะ
นี่ล่ะมันเป็นสิล่ะหันได้เมียเฮ็ดแนวกินเป็นน่ะ
เออได้เมียเป็นกุ๊กนี่ก็สิลุกเฮ็ดแนวกิน
ลูกเฮ็ดแนวกิน
มื้อหนึงใครตัวบ่ฝันหัวผมคิดว่ามันหมักไหมคือได้บุ
แต่ว่าหันได้เมียเฮ็ดอันหันได้เมียเป็นสร้างเสริมสวยนี่ระวังลูกเป็นบัดเด้อ
เคยได้มาแล้ว
เออมันเป็นไหน
เมียสร้างเสริมสวย
เออเป็นไหน
ลูกผมปอดบวมอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
เอาคือว่าซั่น
มันเอาลูกมาสาผมเด็กๆ บ่มีลูกค้า
บ่มีลูกค้า
จันโดนโจมลูกมาสระผม
บัดที่นี่คันเว้าเรื่องเมียให้ข่อยเว้าซะตัว
เออนั่น
ข่อยเคยได้เมียเนี่ยเคยได้เมียไอ้เป็นโคโยตี้
เป็นโคโยตี้
เป็นโคโยตี้ผู้ใดก็ว่าดีคักเด้
โอ้ยดี
เซ็กซี่เว้ย
มันเซ็กซี่
บ่ใกล้ดอก
คันบ่สวยบ่ได้เป็นโคโยตี้
เว้ยสวยครับเป็น
หุ่นต้องซ้ำอย่างหน่อยซ้ำน้องดาว
หุ่นซ้ำน้องดาวแต่ว่า
ผิวขาว
งามกว่าน้องดาวอีก
โอ้
สวยกว่าน้องดาวอีกตอนนั้นเมียข่อย
โอ้
บ่อยากเว้าซื่อๆหรอก
บ่สิว่าคุย
สิว่าคุยบัดนี้พามาบ้านจนคนนำเบิ่งคือจะเบิ่งช้างนี่แหม
นำแห่เลย
เอ้ยคนนำเบิ่งโอ้ยโอ้ย
บ่ล้อมผ้ารถเนาะ
ตายนำเบิ่งเมียกูคักแต่ก็เลยพาเขามาบ้าน บัดที่นี่บัดเป็นตาผังในเป็นตาเปิดยิ้มพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่
มันมีหม่องเปิดอิ่มอยู่ติ
นั่งกินของซี่ล่ะ ปู่ก็นั่งอยู่ซี่ ย่าก็นั่งซี่ เจ้าของก็นั่งอยู่ซี่ ติดกันซี่ล่ะ
เออ
เอาไปมาจังใดลุกขึ้นบัดที่ได้ยินเสียงเพลงเขาเปิดอยู่ข้างบ้านที่ลุกขึ้นจังใดนี่แหม
เห็นแม่ป้า
เออ
เปิด
เอามือลุกขึ้นมาฮอนจังซี่ไป
จับคอปู่
แหม
จับคอปู่ฮอนอยู่
โอ้ย มาเปิดอีฟนี่เถอะเนาะ
เดี๋ยวอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้
ปากัน
เออ ปากัน บัดนี้ก็เลยได้ไปเอาเมียครู
เอาเมียครูนี่ใครแน่เนาะ
เมียครู มันบ่ใครแน่แล้ว
แน่
ตอนฮักกันใหม่ๆเนี่ย ตอนฮักกันใหม่ๆสิเว้าฟัง
ลุงบอกว่ามื้อนี้วัน 14 กุมภาพันธ์ บอกว่าเรื่องเมีย
เฮ้ย บอกก่อนนะ บอกเรื่องเมียครูกัน
ใจให้
ใจให้ เออ อีหล่าไปซะ เชียงบ่
ใจให้แล้วเว้ารถ
เออ
ได้เมียครูเป็นได
บัดที่ไหนเมียครูเป็นสิ ตอนฮักกันใหม่ๆนี่ติ
เออ
ตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆนี่ คันเฮาสินอนนำนี่ มันสิออกข้อสอบเด้
โอ้โห
เออ
ให้เฮาสอบซะก่อน
ให้สอบก่อน ถ้าตอบถูกนี่
คันอยากเจ้าก็ต้องตอบถูก
แม่น ถ้าตอบถูกนี่ได้นอนนำเพิ่น
เออ
ว่าตอนฮักกันใหม่ๆเพิ่นสิออกข้อสอบง่ายๆดอก ถามเฮาว่า ประเทศไทยมีกี่ภาค ข้อ ก สามภาค ข้อ ข สี่ภาค ข้อ ค ห้าภาค เขาก็ตอบถูกแม่นบ่ล่ะ ตอบห้าภาคแม่นบ่ล่ะ
ก็ได้นอนนำเพิ่น
เออ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคตะวันออก บัดพอแต่อยู่โดนมา บัดนี้มันเริ่มออกข้อสอบยาก
มันใจให้
เออ
มันออกข้อสอบยาก
กำลังสิย่างเข้าไปกอดไปจับเนาะ เพิ่นว่า ทำข้อสอบก่อน เพิ่นว่า
ตอบข้อสอบให้ถูก
ตอบข้อสอบให้ถูก วันนี้ 10 ข้อให้ถูกนะ ถามข้อแรกข้อยก็ตอบบ่ได้แล้ว
ถามข้อใด
เออ หมกปลาซิวมีจุลินทรีย์จักตัว โอ้ย
ฟองผ้านับอยู่ว่าติ
เอา พ่อหยอกกันเล่นม่วนๆซื่อๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะสิไปส่งเด้อ ไปส่งเด้อ เด้อ ไปส่งแน่
สิวาง 4 ทุ่มพุ้นนะ
เออ ใช่แล้วแต่ละ ไปส่งมาตั้งฮอดบ้าน บ่หยังดอก คิดฮอดหมา
แม่นบ่น้อ วันวาเลนไทน์นี่ ซุเที่ยบ่คุ้มเมียง่ายปานนี้เด้
แม่น คือเอาให้เขาแล้ว ดอกจันเอาให้เขาแล้ว
โอ้ย ให้ดอกจัน
เอาดอกไม้ไปให้หมาเดี๋ยวนี้
สบายลุง
เออ เสียวไปให้หมา หมาอยู่เฮียนมันมีบักบางแก้ว มีบักพุดเดิ้ล มีหมาจิ้งจอก เสียวดอกไม้ไปให้หมา
เออ นั่น
เพราะทุกปีต้องเอาดอกไม้ให้หมาเนี่ย ว่าสิขอนี่ขอน้องอีนางฝนนี่มันสิให้บ่นี่สิไปให้หมาที่ดอกไม้นี่ มันสิแพงไว้ให้ผัวมันกระดักกระดอเจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ย นี่เมียผู้นี้เป็นคนที่โรแมนติกคัก
เออมันโรแมนติกครับอยู่หลังบ้านหลังบ้านนึกว่าที่ศัตรูทายงานน่ะเด้ไปถามไปดาวมื้อเช้ามันยังแปลงผักแล้วก็อีหยังอีกหม้องนึง
เออหม่องสิพาผัวไปเบิ่งผัก ไปยืนเบิ่งผักก็ต้องมีแนวประดับ
เออประดับประดานั่นล่ะ อันคันประดับอีหล่าเฮ็ดแนวกินเอาดอกไม้ดอกกุหลาบมาใส่แนวกินเด้อมันบ่แม่นนั่นเด้
เห็นบ่ดอกกุหลาบทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ พี่น้องอาจสิว่าอาจารย์คมกินผู้เดียวครับ สายัณห์ก็กินอยู่ครับพี่น้อง เขาก็กินอยู่
ต่อไปนี่สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปสิหิวหิวซอยจุ๊นำอาจารย์เนี่ย
แม่นแม่นแม่นครับ เอาพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้เบอร์โทรกะนำน้องดาวนั่นล่ะ กะขอเอาโลด มันมีดอก มันบ่อยากให้ซื่อ
บ่ เฮาก็ได้มา
คาดบ่น้ำมัน
ข่อยบ่จื่อว่าซั่น
ข่อยบ่มาเว้านำผู้หญิงโดนตัว
บ่
บ่นะ อยู่นำกันยังบ่มีเลย
คันเดินตัวแล้วข่อยบ่อยากเว้านำหัวโลด
บ่อยากเว้านำหัว
ห่วย บ่อยากเว้านำหัวขวานซื่อ
โอ้โห
ว่าของร้อนนี่
เอาไว้ส่ำนี้ครับ
ครับพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ